สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารราชการระดับตำบลของประเทศไทยนั่นคือ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของตนเองอย่างแท้จริง กฎหมายฉบับนี้จึงมีผลอย่างลึกซึ้งต่อโครงสร้างทางสังคมเศรษฐกิจ และการบริหารจัดการในระดับหมู่บ้านถึงตำบล เราจะไปทำความเข้าใจในแต่ละหมวดอย่างกระชับ ชัดเจน และครบถ้วนครับ
เนื้อหาทั้งหมดนี้ทางผู้จัดทำสรุปโดยย่อให้กระชับสำหรับผู้ที่มีเวลาเตรียมตัวน้อย หากต้องการเสริมเนื้อหาให้ละเอียดมากขึ้นแนะนำให้อ่าน พระราชบัญญัติฉบับเต็มควบคู่ไปด้วยนะคะ
สรุปประเด็นสำคัญของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อปรับปรุงการจัดระเบียบบริหารงานของตำบล โดยเฉพาะการยกระดับฐานะของสภาตำบลให้เป็นนิติบุคคล และส่งเสริมการกระจายอำนาจสู่ประชาชนมากขึ้น การปรับปรุงและแก้ไขที่สำคัญ พระราชบัญญัติฉบับนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมหลายครั้งโดยเฉพาะ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2538 แก้ไขคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2542 ปรับปรุงหลักการจัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตามหลักการปกครองตนเองมากขึ้นและสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2546 ปรับปรุงบทบัญญัติเกี่ยวกับการจัดระเบียบบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลให้สอดคล้องและเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น รวมถึงเรื่องคุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้ง การเลือกตั้ง การขาดคุณสมบัติ การประชุมสภา การบริหาร และการกำกับดูแล ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2546 กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน และปรับปรุงบทบัญญัติที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สภาตำบลหมวด 1 สภาตำบลเป็นองค์กรที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลตามแผนงาน โครงการ และงบประมาณของสภาตำบล โครงสร้างสมาชิก ประกอบด้วยสมาชิกโดยตำแหน่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล และสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งจากราษฎรในแต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านละ1คน คุณสมบัติผู้สมัคร ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านในหมู่บ้านที่สมัครไม่น้อยกว่า1 ปี และไม่มีพฤติกรรมทุจริต หรือเคยพ้นตำแหน่งเพราะมีส่วนได้เสียในสัญญากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ถึง 5 ปี วาระการดำรงตำแหน่ง สมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งมีวาระคราวละ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้ง การพ้นจากตำแหน่ง นอกจากครบวาระ สมาชิกภาพจะสิ้นสุดลงเมื่อตายลาออกยุบสภาตำบล มีส่วนได้เสียในสัญญากับสภาตำบล สภาตำบลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง หรือนายอำเภอสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากขาดคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ไม่ได้อยู่ประจำหมู่บ้านเกิน 6 เดือน หรือขาดประชุม 3 ครั้ง โดยไม่มีเหตุอันควร ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้หากบกพร่องทางความประพฤติ ประธานและรองประธาน กำนันเป็นประธานสภาตำบล และมีรองประธาน1คนที่นายอำเภอแต่งตั้งจากสมาชิกตามมติของสภา การประชุม ประชุมไม่น้อยกว่าเดือนละ1ครั้ง โดยต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม รายได้ได้รับการจัดสรรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่น ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน และเงินอุดหนุนจากรัฐบาล การกำกับดูแล นายอำเภอมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบล หากพบการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นายอำเภอสามารถยับยั้งและรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อวินิจฉัยได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถสั่งยุบสภาตำบลได้หากฝ่าฝืนความสงบเรียบร้อย หรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบล หมวด 2 สภาตำบลที่มีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนเฉลี่ย 3 ปีติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท หรือตามเกณฑ์ที่กำหนด อาจจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ได้ โดยประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อจัดตั้งเป็นอบต.แล้วสภาตำบลจะพ้นจากสภาพไปและงบประมาณ ทรัพย์สิน หนี้สิน และเจ้าหน้าที่ของสภาตำบลจะโอนไปเป็นของอบต. อบต.มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น 2.1 สภาองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่ 1 โครงสร้างสมาชิก ประกอบด้วยสมาชิกหมู่บ้านละ2คนมาจากการเลือกตั้งโดยราษฎร ในกรณีที่มี1หมู่บ้าน ให้มี6คน และกรณีมี2หมู่บ้านให้มีหมู่บ้านละ3คน วาระการดำรงตำแหน่ง อายุของสภาอบต.กำหนดคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้ง อำนาจหน้าที่ ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาอบต.พิจารณาและให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติอบต.และควบคุมการปฏิบัติงานของนายกอบต.การพ้นจากตำแหน่ง สิ้นสุดเมื่อครบวาระยุบสภาตายลาออกขาดประชุม3ครั้งติดต่อกัน ไม่ได้อยู่ประจำหมู่บ้านที่ได้รับเลือกตั้งเกิน6เดือน มีส่วนได้เสียในสัญญากับอบต.ขาดคุณสมบัติ หรือสภาอบต.มีมติให้พ้นจากตำแหน่ง ด้วยเสียงไม่น้อยกว่า3ใน4ของสมาชิกทั้งหมด ราษฎรอาจลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกได้ด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่2นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน คุณสมบัติผู้สมัคร อายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบลท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภา และไม่มีพฤติกรรมทุจริต หรือพ้นตำแหน่งเพราะมีส่วนได้เสียกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ถึง 5 ปี วาระการดำรงตำแหน่ง ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้ง และไม่เกิน 2 วาระติดต่อกัน อำนาจหน้าที่ กำหนดนโยบายที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย รับผิดชอบการบริหารราชการของอบต.สั่ง อนุญาต อนุมัติงานราชการ แต่งตั้ง ถอดถอนรองนายกอบต.และเลขานุการนายกอบต.วางระเบียบเพื่อให้งานเรียบร้อย รักษาการตามข้อบัญญัติอบต.และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามกฎหมาย รองนายกและเลขานุการ นายกอบต.อาจแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน2คน และเลขานุการนายกอบต. 1 คน การพ้นจากตำแหน่ง พ้นจากตำแหน่งเมื่อครบวาระ ตาย ลาออก ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม กระทำการฝ่าฝืนเช่น ดำรงตำแหน่งอื่นในราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หรือมีส่วนได้เสียในสัญญากับอบต.ถูกจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด หรือราษฎรลงคะแนนเสียงถอดถอน อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่ 3 อบต.มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม หน้าที่ต้องทำ จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำทางบก รักษาความสะอาด ป้องกันระงับโรคติดต่อ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม สตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ทางราชการมอบหมาย กิจการที่อาจจัดทำ จัดหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคการเกษตร จัดให้มีไฟฟ้า แสงสว่างบำรุงรักษาทางระบายน้ำ จัดให้มีสถานที่ประชุมกีฬาพักผ่อน ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ ส่งเสริมอุตสาหกรรมในครอบครัว บำรุงส่งเสริมอาชีพ คุ้มครองทรัพย์สินสาธารณะ หาผลประโยชน์จากทรัพย์สิน จัดให้มีตลาดท่าเทียบเรือท่าข้ามกิจการพาณิชย์ การท่องเที่ยว การผังเมือง ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.สามารถออกข้อบัญญัติเพื่อใช้บังคับในเขตอบต.ได้โดยต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย และอาจกำหนดค่าธรรมเนียมหรือโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท การบริหารงานบุคคล เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น รายได้และรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่ 4 รายได้อันได้แก่ ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย อากรการฆ่าสัตว์ ค่าธรรมเนียม ค่าใบอนุญาต ค่าปรับ จัดสรรจากภาษีรถยนต์และล้อเลื่อน มีอำนาจออกข้อบัญญัติเพื่อเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุราหรือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการพนันเพิ่มขึ้นไม่เกิน 10% ได้รับรายได้จากค่าธรรมเนียมน้ำบาดาล ค่าภาคหลวงประมง ป่าไม้ ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์ และภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมถึงเงินอุดหนุนจากรัฐบาล รายจ่ายหมายถึง เงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุ ค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้าง ค่าสาธารณูปโภค เงินอุดหนุนหน่วยงานอื่น และรายจ่ายอื่นตามข้อผูกพันกฎหมาย งบประมาณหมายถึง งบประมาณรายจ่ายประจำปีและเพิ่มเติมต้องจัดทำเป็นข้อบัญญัติอบต.และเสนอโดยนายกอบต.สภาอบต.ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน หากไม่รับหลักการแห่งร่างงบประมาณ ให้นายอำเภอจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาหาข้อยุติ การกำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่ 5 อำนาจนายอำเภอ นายอำเภอมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของอบต.ให้เป็นไปตามกฎหมายสามารถเรียกชี้แจง สอบสวน ตรวจสอบรายงานและเอกสารได้ หากนายกอบต.ปฏิบัติการที่อาจเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบล นายอำเภอสามารถสั่งระงับการปฏิบัติราชการเป็นการชั่วคราวได้ อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจยุบสภาอบต.เพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนหรือประโยชน์ส่วนรวม หากนายกอบต.รองนายกอบต.ประธานสภาอบต.หรือรองประธานสภาอบต.กระทำการฝ่าฝืนความสงบเรียบร้อย หรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ตามคำเสนอของนายอำเภอ
ตัวอย่างข้อสอบ พระราชบัญญัติสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ข้อใดไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของสภาตำบลตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ กเสนอแนะส่วนราชการในการพัฒนาตำบล ขอจัดให้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค คกำกับดูแลการเลือกตั้งสมาชิกอบต.งบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก เฉลย ค คำอธิบาย สภาตำบลไม่มีหน้าที่ในการจัดหรือกำกับดูแลการเลือกตั้งสมาชิกอบต.การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของนายอำเภอและคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.
ผู้ใดมีอำนาจแต่งตั้งรองประธานสภาตำบล
กผู้ว่าราชการจังหวัด
ขอประธานสภาตำบล ข้อนายอำเภอโดยความเห็นชอบของสภาตำบล
งนายอำเภอโดยตรง เฉลยงคำอธิบาย รองประธานสภาตำบลแต่งตั้ง โดยนายอำเภอตามมติของสภาตำบล โดยไม่ต้องผ่านผู้ว่าหรือเจ้าหน้าที่อื่น ข้อใดต่อไปนี้ถือเป็นรายได้โดยตรงของสภาตำบลกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ขอเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ข้อเงินจากการขายทรัพย์สินของกรมที่ดิน
งองู
เงินที่อบจ.จัดสรรให้กระทรวงมหาดไทย เฉลยขอไข่
คำอธิบาย
สภาตำบลสามารถได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลตามมาตรา 30 เพื่อใช้ในกิจการที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชน
หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การสรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านมีความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ และการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับตำบล ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศจากระดับฐานราก ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำวิดีโอต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ